และเขียนว่าเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นผู้การจังหวัดและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ ที่ร่วมกิจกรรมสำคัญขอขอบคุณครับ
และคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พัฒนาท้องถิ่น อย่างยั่งยืนตามพระบรมราโชบาย ยกย่องและเชิดชูแม่ครัวอาหารคาวและอาหารหวานของวัดต่างๆในจังหวัด Phetburi
Phetburi ของเรานั้น อุดมไปด้วยภูมิปัญญาทางอาหารที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ทั้งในแง่ของวัตถุดิบ วิถีการปรุงและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เปิดโอกาสให้ชุมชน แล้วก็
ในเรื่องของตำรับตำราพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านของจังหวัด Phetburi และขอเรียนเชิญทุกๆท่าน
คน Phetburi ก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านทำอาหารคาวและหวาน จากวันนั้นนะครับ เราเห็นวันศุกร์ดิบ
ชัดเจนอยู่แล้วนะครับในการผลักดัน อาหารนะครับ ทางจังหวัด Phetburi ก็มีความ วางแผนยุทธศาสตร์ในด้านอาหารเพื่อจะผลักดัน ทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านสังคมทั้งด้านประวัติศาสตร์ให้ ให้สมกับคำที่เป็นมอตโต้ของจังหวัด Phetburi ด้านหนึ่ง
มาผนวกกับเสน่ห์ที่เกิดขึ้นมาสร้างเป็น story ค่ะ
ทางแม่ครัวหรือทางผู้ประกอบการผู้ผลิตรวมถึงเด็กรุ่นใหม่นะครับที่จะเข้ามาต่อยอดที่จะเข้ามา ซึมซับ
นะครับท่านก็เป็น ผู้รู้ในเรื่องของ
ต้องเปลี่ยนตัวนะ
ลองชวนลองชวนแกงหน่อส้มเป็นภาษาลาวหน่อยครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนขึ้นไปไม่ได้
จิ้มใส่เลย
คอลัมนิสต์นะครับแน่นอนครับเรื่องราวครับท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัย
แล้วก็อีกรสหนึ่งคือรสเปรี้ยวของ
แปลกใจว่าทำไมมัน
ที่แล้วก็หอม เปรี้ยว
นี้นะครับได้ถือว่ามาเป็น ส่งไมโครโฟนนี้ให้กับท่านผู้ช่วย
ด้านอาหารเพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยและ แนวแม่ครัวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นวงการการศึกษาวงการของ
นะคะ วันนี้เราก็ได้นำเสนอนะคะใน ใช่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะ ไม่หวานนะคะ สัมผัสเนื้อจะเป็น texture แบบน้ำตาลอ้อยจะให้ความกลมกล่อมให้ความหอมมากกว่า
ที่เขาเอาทุ่นไปเผาถ่านนี่ก็เป็นภูมิปัญญาเรื่อง
โครงย่อยโครงที่หนึ่งคือของสุขภาพนะคะเพื่อ ทำเส้นทางของอาหารอากาศต่างๆ ใช่ใช่ว่ามาเที่ยว Phetburi แล้วสุขภาพดีรับวัฒนธรรมของจังหวัด Phetburi ด้วยกันค่ะซึ่งตรงนี้เป็นที่มาร่วมงานอยากจะได้เรือนำไปการขับ